สำหรับจังหวัดสระบุรีนะคะ เราก็ได้จัดจำหน่ายเนื้อหมู แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ตามโครงการหมูธงฟ้าลดราคาช่วยประชาชน มีทั้งหมูเนื้อแดง เนื้อสะโพกและเนื้อไหล่นะคะ ซึ่งทางจังหวัดเราโดยกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในจัดให้มีจำหน่ายระหว่างวันที่ แปด นะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ในช่วงเทศกาลตรุษจีนรวมถึงเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ เรามีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ ห้า จุดที่จัดจำหน่ายนะคะ อันนี้เป็นจุดที่ จุดที่ ห้า นะคะ เป็นบริเวณหน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรีนะคะ เราจะจำหน่ายในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ส่วนที่ผ่านมานะคะ เราได้จัดที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทนะคะ อำเภอพระพุทธบาทนะคะ ขายบริเวณดังกล่าว แล้วก็เมื่อวันที่ เก้า ก็เป็นเทศบาลตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็ตลาดเทศบาลเมืองสระบุรี ส่วนวันที่ เก้า ถึง สิบ นะคะ ที่ผ่านมาก็ตลาดวงทอง อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี และสุดท้ายนะคะยังมีเวลาอีก สอง วันนี้นะคะ ก็คือวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งค่ะ ขายสินค้าราคาถูกนะคะ กว่าปกติเพื่อช่วย ชาวสระบุรี ซึ่งเราคงทราบดีว่าช่วงนี้เรามีวิกฤตโควิดนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวสระบุรีโดยเนื้อหมูธงฟ้านะคะ เราจะขายกิโลละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ และ ส่วนไข่ไก่นะคะ เบอร์ เบอร์ เอ็ม นะคะ ซึ่งข้างนอกขาย เก้าสิบห้า บาท เราก็จะจำหน่ายเพียง เจ็ดสิบ บาทนะคะ เป็นการช่วยเหลือพวกเราชาวสระบุรีค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ สินค้าก็อาจจะมีราคาที่สูงเพิ่มมากกว่าปกตินะคะ ก็เราในฐานะหน่วยงานราชการนะคะ ก็อยากมีส่วนช่วยเหลือชาวสระบุรีนะคะ ก็ยังเหลือวันนี้และพรุ่งนี้นะคะ เชิญชวนพี่น้องชาวสระบุรีนะคะ บอกต่อๆกันไปนะคะ ว่าสามารถเดินทางมาซื้อได้นะคะ หน้าบริเวณสำนักงานที่ดินนะคะ ข้างจวนผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ